ค่ะพี่นังนู๋ใบชาค่ะจากนังนู๋ใบชาเพจก็วันนี้เป็นคลิปทำตามสัญญาค่ะเรื่องสิวที่หลังรักษายังไง สิวที่หลังเนี่ยจริงๆมันอยู่ใต้ร่มผ้าใช่ไหมใครจะมาเห็นของเราสาวๆหลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้แบบพี่คะสิวที่หน้าหนูยังไม่หายเลยหนูจะมารักษาสิวที่หลังแล้วหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีแบบเอ่อชุดเสื้อผ้าสมัยนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเปิดนิดนึงแล้วก็บางทีเนี่ยเราไปงานราตรีเราก็อยากสวยเป็นพิเศษในคืนนั้นซึ่งชุดราตรีส่วนมากมันก็จะแบบเปิดหลังถูกไหมซึ่งถ้าเกิดเรามีสิวเกิดกลางเนี่ยมันก็ลดเสน่ห์ในตัวเราลงไปมากเลย ทีนี้มันก็เลยเราจำเป็นที่จะต้องรักษาสิวที่หลังแล้วล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่มาให้ความรู้ก่อนว่าสิวที่หลังเกิดจากได้เกิดได้จากอะไรบ้าง ก็เกิดจากหนึ่งอาจจะเป็นสิวเชื้อยีสต์หรือเชื้อแบคทีเรียก็ได้ และเกิดจากการที่ ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งของเราไม่สะอาด อันนี้น้องต้องย้อนมองไปดูว่าน้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนบ้างไหมคะ ไม่ใช่เดือนหนึ่งเปลี่ยนครั้งสองเดือนเปลี่ยนครั้งนะคะ อันนี้ก็สิวขึ้นแน่นอน พวกเสื้อผ้าที่น้องสวมใส่อะค่ะ อับชื้นไหมเปลี่ยนบ้างไหมสะอาดไหมอากาศถ่ายเทดีไหม อ่ะ อาจจะเกิดจากฮอร์โมนก็ได้ อันนี้ควบคุมยากค่ะ เวลาฮอร์โมนพุ่งพรวดเนี่ย แล้วสิวขึ้นเนี่ยอันนี้ควบคุมยากมาก แล้วก็อาจจะเกิดจากการที่แบบว่า ผิวหนังเราเนี่ยอุดตันแล้วก็อักเสบได้ด้วยตัวเองก็ได้ ทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยตามที่มาเลยค่ะ วิธีแรกหมั่นสครับผิวค่ะ ทีนี้สครับที่ให้สครับเนี่ยข้อหนึ่งนะคะ ห้ามสครับด้วยเม็ดบีดที่มันแบบแหลมคมแบบมีมุมมีมุมมีเหลี่ยมเยอะๆพวกเกลือพวกน้ำตาลเม็ดใหญ่ๆนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ แล้วก็ห้ามสครับบ่อยๆค่ะอาทิตย์ละครั้งหนึ่งสองครั้งพอ และข้อสองสำหรับคนเป็นสิวอักเสบอยู่ห้ามสครับนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้ เละค่ะ <laughs> เละเป็นโจ๊กเลยค่ะคราวนี้อ่ะวิธีที่สองมาเริ่มเรื่องกับการใช้ยาแล้วนะ ก็คือ การอาบน้ำนั่นเองค่ะ ให้น้องไปหาซื้อสบู่ตัวนี้นะคะ เรียกว่าสบู่ฮาโลเกตค่ะ ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันนะคะ ให้แคปหน้าจอนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไปเปิดใน Google ดู พี่เห็นใน Google มีคนขายอยู่หลายคน สบู่ฮาโลเกตเนี่ย มันเป็นสบู่ที่ประกอบด้วยน้ำแร่ธรรมชาติที่มีส่วนประกอบของซัลเฟอร์นั่นเองค่ะ ซึ่ง มันเป็นสบู่จากประเทศอังกฤษ มีทั้งขนาดก้อนเล็กและก้อนใหญ่ เวลาอาบน้ำเช้าเย็นเนี่ยค่ะ ให้พอกให้ฟอกตัวด้วยสบู่ตัวนี้ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก่อนที่จะล้างออกด้วยน้ำเปล่า ทีนี้น้องเห็นสบู่ตัวนี้มีหลายสีมากเลย แล้วแต่ละสีเนี่ย ควรจะใช้สีไหนดีคะ พี่จะบอกเลยค่ะว่าทุกสี สูตรเดียวกันค่ะ เหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าน้องทนกลิ่นไหนต่อกันได้มากกว่ากันนั่นเองค่ะ คือกลิ่นไหนเหม็นน้อยสุดนั่นเองค่ะ เพราะซัลเฟอร์เนี่ยค่อนข้างจะเหม็น อ่ะ สีเหลืองมันเป็นเอ่อ original สีชมพูมันเป็นกลิ่นกุหลาบ ประมาณนี้ค่ะ พี่ก็จำได้ไม่หมดน้องก็ลองไป search ดูนะคะ ว่าชอบสีไหนเอ่อก็ก็แล้วแต่ว่าน้องจะทนกลิ่นไหนมากกว่ากันได้เองนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นน้องอาบน้ำแล้วก็ฟอกด้วยสบู่ซัลเฟอร์แล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องเอ่อเช็ดตัวให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องแต้มด้วยเบนแซก ทีนี้เบนแซกเนี่ยไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ย้ำ ย้ำนะคะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ คือพี่ไม่ได้เป็นสิวที่หลังหนึ่งแล้ว พี่ค่อนข้างที่จะชินกับตัวยาที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต้มเฉพาะสิวที่เกิดขึ้นนะคะ พวกสิวอุดตัน แต้มแต่สิวอุดตันที่เกิดขึ้นนะคะ แต้มและนอนเลยไม่ต้องล้างออกนะคะ ไม่ไม่แน่นอน เพราะว่ามันเป็นที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้องใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่นอนค่ะ ทีนี้ น้องต้องทำใจเรื่องนึงคือชุดนอนน้องจะเหลืองจาก ยาที่ทา ดังนั้นเนี่ย ถ้าทายาตัวนี้ต้องทำใจเรื่องเสื้อนอนเราจะเหลืองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ชุดเก่าๆนอน ตอนเช้าไม่ต้องทาค่ะ เพราะว่าจะทำให้เสื้อผ้าชุดนักเรียนเราเนี่ย เป็นคราบเหลืองๆได้ ก็แต้มแต่ตอนนอนนะคะ หลังจากที่แต้มตัวนี้เสร็จ พี่ก็ ให้น้องทาแป้งน้ำค่ะสำหรับสิวอุดตันที่อักเสบมากๆนะคะ ให้แต้มด้วยแป้งน้ำที่มีส่วนผสมของซาลิไซลิกนะคะ ซึ่งตัวที่พี่แนะนำก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแป้งน้ำของศิริราช น้องสามารถ search หาใน Google ได้นะคะ ให้แคปหน้าจอนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ไปลองหาซื้อด้วยตัวเองนะคะ ก็ให้น้องทาแป้งน้ำตัวนี้ตอนนอนนะคะ ตอนเช้าไม่ต้องทาเพราะมันเป็นคราบนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หมั่นขยันแล้วก็อดทนเดี๋ยวจะหายนั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับเสื้อผ้านะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบพี่อย่าลืม repost และกดไลค์พี่นะคะ สำหรับคลิปเอ่อ channel นี้จะมีสาระดีๆมาให้เสมอค่ะ อย่าลืมแวะไปทักทายพี่บ้างนะคะ ที่นังนู๋ใบชาเพจนะคะ แล้วก็สามารถไปพูดคุยกับพี่ได้ใน YouTube ของพี่นะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ